การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการทำธุรกรรมทุกรูปแบบที่เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า บริการ การชำระเงิน การโฆษณา และการแลกเปลี่ยนสารสนเทศผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่าง ๆ เช่น โทรศัพท์ โทรสาร โทรทัศน์ และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อสนับสนุนให้ธุรกิจมีการดำเนินกิจกรรมต่าง ๆ อย่างสะดวกรวดเร็ว ส่วนธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการเปลี่ยนรูปแบบทำธุรกิจแบบเดิมที่ใช้กระดาษมาเป็นกระบวนการดำเนินงานทางธุรกิจผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยเน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น กระบวนการผลิตการตลาด การจัดจำหน่าย การขนส่ง และยังรวมถึงการบริหารงานด้วย ซึ่งมีขอบเขตกว้างกว่าการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์หลัก ๆ ของการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ และสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลก ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา ทำธุรกรรมผ่านระบบอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยรูปแบบของการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสินค้าที่มีขายบนอินเทอร์เน็ตมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ อาทิ สินค้าที่จับต้องได้ สินค้าที่จับต้องไม่ได้ และสินค้าประเภทบริการต่าง ๆ ประโยชน์สำหรับผู้ซื้อ หนึ่ง เลือกสินค้าและบริการได้อย่างมีอิสระ มีแหล่งให้เลือกมากมาย เปรียบเทียบราคาได้ สอง มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้าและบริการผ่านทางเว็บบอร์ด ทำให้มีข้อมูลพื้นฐานก่อนตัดสินใจซื้อ สาม เลือกชมสินค้าได้ตลอดเวลา สี่ ได้รับความสะดวกและประหยัดเวลาและค่าเดินทางไปยังร้านค้า ประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการ หนึ่ง เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้รวดเร็วและทั่วโลก สอง ขยายตลาดของสินค้าและบริการออกไปอย่างกว้างขวาง สาม เพิ่มช่องทางการตลาด ทำธุรกิจระหว่างกันได้ง่าย สี่ เปิดขายได้ตลอดเวลา ห้า ปรับปรุงข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการได้รวดเร็วและตลอดเวลา หก ไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม หนึ่ง เป็นตัวกระตุ้นในยุคดิจิทัล สอง สามารถทำงานที่บ้านได้ เดินทางลดลง ทำให้จราจรไม่ติดขัด และลดมลพิษทางอากาศ สาม สินค้าบางอย่างสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลง ทำให้คนที่ไม่ร่ำรวยสามารถซื้อของมีคุณภาพ แต่ราคาถูกได้ สี่ คนในประเทศกำลังพัฒนาหรือในชนบท สามารถซื้อสินค้าและบริการได้เหมือนคนอื่นๆ ดังนั้นจึงทำให้การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ถูกนำมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายส่วนแบ่งทางการตลาดของธุรกิจต่างๆ โดยสร้างประโยชน์หลักๆให้ธุรกิจดังนี้ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่าย เช่น ค่าพิมพ์เอกสาร ค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ สอง ไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลก สาม ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา ทำธุรกรรมผ่านระบบอัตโนมัติได้ตลอด ข้อแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจแบบดั้งเดิมกับธุรกิจการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีหลายประการ เช่น การใช้ร้านค้าเป็นร้านค้าเสมือนบนอินเทอร์เน็ต ต้นทุนการดำเนินงานต่ำลง มีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ลูกค้าเป็นผู้ค้นหาเลือกชม สั่งซื้อสินค้า และชำระเงินเอง และมีหน้าร้านออนไลน์ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนารูปแบบการทำธุรกิจแบบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ควรศึกษาข้อดีและข้อเสียให้ดีเสียก่อน เพื่อสร้างกลยุทธ์ให้ธุรกิจของตนเองสามารถแข่งขันในตลาดการค้า และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถช่วยสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้า ซึ่งแต่ก่อนอาจจำเป็นต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการพัฒนา ต้องใช้เงินลงทุนในฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และอุปกรณ์เชื่อมโยงการสื่อสารที่ราคาสูง แต่ปัจจุบันมีโปรแกรมสำเร็จรูป มีเว็บไซต์สำเร็จรูป และมีช่องทางการดำเนินธุรกิจที่ง่าย สะดวกรวดเร็ว
การจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เวลาที่เราเข้าไปซื้อของตามเว็บร้านค้าออนไลน์ใหญ่ ๆ เราคงเคยเห็นสัญลักษณ์สีม่วง ดี บี ดี ปรากฏอยู่แทบในทุกเว็บไซต์ร้านค้า สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจร้านค้าที่ผ่านการจดทะเบียนร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์มาแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ร้านค้าออนไลน์ดูน่าเชื่อถือ เป็นมืออาชีพ และที่สำคัญยังทำให้ลูกค้าสบายใจที่จะซื้อของมากขึ้นด้วย เพราะรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อยากได้สัญลักษณ์นี้ต้องทำยังไง หนึ่ง ตรวจดูก่อนว่าธุรกิจของตัวเองเข้าข่ายที่จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ โดยมีประเภทสี่ประเภทธุรกิจดังนี้ ธุรกิจที่มีการซื้อขายผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือร้านค้าออนไลน์ ธุรกิจผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ธุรกิจผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้ง ธุรกิจผู้ให้บริการตัวกลางในการซื้อขายอินเทอร์เน็ต สอง ทำเว็บไซต์ที่เราจะใช้ขายของให้เรียบร้อย โดยอัพรูปสินค้า คำบรรยาย ราคา วิธีการชำระเงิน และวิธีการจัดส่งให้ครบ โดยจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเอง หรือจ้างคนทำเว็บให้ หรือเปิดร้านค้าบนเว็บไซต์ที่ให้บริการเป็นเว็บช้อปปิ้งสำเร็จรูปก็ได้ สาม ทำเรื่องยื่นร้องขอจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำนักงานเขตใกล้บ้าน สี่ เมื่อจดทะเบียนแล้วจึงนำเรื่องขอให้ใช้เครื่องหมาย ดี บี ดี เอกสารที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง แบบคำขอจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถโหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม รายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์ สี่ เอกสารในการจดโดเมนเนม ห้า ปริ้นหน้าแรกของเว็บไซต์ สินค้าและบริการที่ประกอบพาณิชยกิจ วิธีการสั่งซื้อสินค้าและบริการ วิธีการชำระเงิน และวิธีการจัดส่งสินค้า หก แผนที่ตั้งร้านค้า
ประโยชน์ของการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง สร้างความน่าเชื่อถือ ความมีตัวตนของผู้ประกอบการ สอง ผู้ประกอบการสามารถขอรับเครื่องหมายรับรองการจดทะเบียน ดี บี ดี จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และเครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือ สาม ได้รับสิทธิในการเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากำหนด